ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเจ้า D-MAX สองพันยี่สิบ กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเออเจ้า BT ห้าสิบ Pro นะก็จะพูดไปเรื่อยๆนะระหว่างขับรถกลับขนอมนะพอดีพาโชเฟอร์มาหาหมอ นะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็จะมาพูดถึงเจ้า BT ห้าสิบ ตัวใหม่นะไม่ใช่ Pro นะแม่เจ้าถ้าผมเผลอพูดคำว่า Pro ออกไปเนี่ยก็ขออภัยนะมันติดปากนะครับว่า BT ห้าสิบ Pro เนี่ยตัวใหม่ก็ตัด Pro ทิ้งแล้วนะ ก็ไม่ใยดีกับเจ้า Ford Ranger แล้วนะ นะไม่รู้เขารบอะไรกันนะถึงไป ซบอกเจ้า Isuzu แทนนะ
ก็จริงมันได้ค่าครับ
นะเขาแย่งจริงมันในข้างกันหรือไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอามาพูดถึงตัว BT ห้าสิบ Pro ตัวใหม่นะพูดภาพรวมก่อนนะก็โดยรวมดีไซน์ถือว่า ค่อนข้างจะสวยเลยนะภายนอกนะเริ่มที่ภายนอกกันก่อนเลย นะภายนอกเนี่ยกระจังหน้าก็โคตรสวยนะสวยจริงๆนะตอนแรกที่เปิดตัวในออสเตรเลียนะที่ผมดูเนี่ย ทำไมมันดูมันขัดตาชะมัดเลยนะแต่มาดูตัวจริงแล้วโคตรสวยเลยนะแม่เจ้ามันสวยจริงๆนะด้านหน้านะโดยเฉพาะด้านหน้าเนี่ยมันสวยเป็นพิเศษเลย นะกุญแจ D-MAX เนี่ยสั่นปึ๊บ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 เลยทีเดียวเชียว <laughs> นะสวยนะสวย เอาไฟหน้าก็เป็นแบบไฟ แอล อี ดี นะมี Daytime Running Light นะแม่เจ้าโคตรสวย เออไฟรีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเนี่ยอยู่ในโคมด้านล่างนะครับ ถือว่าสวยงามนะ ในระดับหนึ่งเลยแหละด้านหน้านะ ก็กระจังหน้าโครเมียมก็เป็นซีซี่นะสวยงามดีนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะ ส่วนด้านข้างเนี่ยแม่เจ้าโคตรเหมือน D-MAX กันเลยทีเดียวเชียวนะกระจกมองข้างเอ้ยนะบันไดข้างเอ้ยนะประตูเอ้ยเหมือนเป๊ะๆนะอาจจะแตกต่างที่ดีไซน์ ขอบขอบอะไรเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็แสงก็อาจจะบิดเพี้ยนขออภัยนะเพราะว่าแสงแดดมันจ้าเหลือเกินนะครับนะ ก็ล้อลอยก็มีสองแบบให้เลือกนะสิบเจ็ดนิ้วนะสองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับแล้วก็
ฮะ โอ้ยมาดู
ครับก็นะมีสองขนาดนะสิบเจ็ดกับสิบแปดนะสิบแปดเนี่ยจะสวยเป็นพิเศษเลยนะลายดอกไม้หายเหวอะไรก็ว่าไป นะว่าสวยสวยสวยนะสวยสวยจริงๆนะแต่พอมาดูด้านท้ายเนี่ยโอ้โหแม่เจ้าคนละเรื่องกับด้านหน้าเลยนะ BT ห้าสิบ Pro เอ้ย BT ห้าสิบนะ ด้านหลังเนี่ยโอ้โห โคตรหนักใจนะครับไฟท้ายนะแม่เจ้าดีไซน์สวยนะแต่ว่าไม่เป็น แอล อี ดี นะ
เดี๋ยวไปคุยกัน
ดูจากข้างๆเนี่ยโคตรสวยเลยแต่พอไปดูตรงๆด้านท้ายเนี่ย มันอยู่แบบขัดหูขัดตาชะมัดเลยนะ
ไปล้างไป
ไม่สวยเลยนะ
ไปล้างไปไปไหนนู่นไป
ฝาท้ายฝาเทยอะไรก็แม่เจ้าดีไซน์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ
กิน หมากินแมว
นะมีกล้องมองหลังมาให้นะกันชนก็แยกชิ้นนะ <coughs> ก็ นะก็มีเซ็นเซอร์ให้นะในบางรุ่นนะ ก็ดีนะแต่ไฟท้ายเนี่ยไม่ดี <laughs> ไฟท้ายเนี่ย อะไรของมันนะ ด้านหน้าทำมาจบแล้วนะติดตรงที่ไฟท้ายนะ ช่างมันนะเราไม่ได้ซื้อนะแต่ก็มาพูดเฉยๆ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ใครจะไปรู้นะ นะต่อไปมาดูภายในกันบ้างนะภายใน บี ที ห้าสิบ Pro ตัวใหม่เนี่ยตั้งแต่รุ่นล่างยันรุ่นท็อปเลยนะก็
ชอบมันไม่มาได้ดีกัน
ดีไซน์ค่อนข้างจะสวยเหมือนเหมือนกันบล็อกเบ้าเดียวกันนะเบ้าเดียวกันเลย ยกเว้นนะยกเว้นตัวตอนเดียวนะแม่เจ้า
ไม่เอาแล้ว
ตัวตอนเดียวมันยกแผงอีซูซุมาเลยทั้งแผงนะตอนเดียวโอ้โหแม่เจ้ามันจะลดต้นทุนหาอะไรขนาดนั้นนะ
กบตาเปียทาง
นะลดต้นทุนโอ้โห เปิดไฟ นะไอ้กุ๊กก้าวก็มั่วซะเหลือเกินนะเป็นเด็กที่มั่วได้มั่วดีจริงๆเลยจับหน่อย ไปไป
ไม่ได้เปิด
เออ
เห็นแล้วว่าไม่ได้เปิด
นะก็ขออภัยนะเด็กมันช่างมั่วซะเหลือเกินนะ นะยกเว้นตัวตอนเดียวโอ้โหมันยก D-MAX มาเลยนะแม่เจ้าแล้วกระจกยังเป็นมือหมุนอยู่เลยนะ อีกอย่างหนึ่งไม่มีเครื่องสามพันให้เลือกนะใครจะซื้อของมึงวันนี้ โอ้โห มันควรจะมีเอ่อเครื่องสามพันนะโฟวินนะ นะ ไม่มีนะเพื่ออะไรครับนี่ นะ ก็ส่วนมากไอ้พวกตอนเดียวนะไม่ว่าเป็นตัวเตี้ยหรือตัวขับสี่นะในใน เกือบทุกค่ายนะเขาจะมีเครื่อง High Power นะ ยกเว้นมิซูนะ แต่นี่ก็คือ ไม่มีนะมีแต่เครื่องพันเก้านะในตัวตอนเดียวแล้วก็มีแค่สี่คูณสองนะอะไรของมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะมาด้าเนี่ย ขาดขาดเกินเกินเขาไม่ค่อยเน้นนะสงสัยตอนเดียวพวกนี้เขาไม่เน้นนะเขาไปเน้นเอ่อแคปยกสูงกับ กับสี่ประตูนะสี่ประตูเนี่ยเขาจะเน้นพิเศษเลยสี่ประตูขับสองยกสูงนะครับ นะโอเคไปดูภายในเอ่อรุ่นบนๆกันบ้างนะ รุ่นบนเนี่ยเริ่มแต่รุ่นท็อปเลยนะก็สวยงามนะได้บุนงบุหนังนะเหมือนที่คุณได้เห็นไปในคลิปต่างๆมากมายนะผมไม่ได้ถ่ายนะเพราะไม่ได้ว่างไปจริงๆนะได้จอเก้านิ้วนะตัวท็อปเนี่ย แผง แอร์ก็เป็นเปียโนนะเหมือน D-MAX เลยยกมาจาก D-MAX เลยนะแตกต่างกันที่การดีไซน์นะ หน้าปัดเดินไม้เอ่ยอะไรเอ่ยก็บอกค่าคล้ายๆกับเจ้า D-MAX นะแตกต่างกันที่เอ่อฟรอนต์ตัวอักษรอะไรพวกนี้นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะตัวท็อปๆเนี่ยก็จะได้เอ่อ Blind Spot Monitoring มันด้วย นะหรือว่าไอเตือนมุมอับ สายตา นะที่มันมีไฟที่กระจกนะครับแล้วก็เตือนออกออกจากเอ่อที่ช่องจอดอะไรสักอย่างนี่แหละ นะภายในตัวท็อปก็จะได้เบาะหนังสีน้ำตาลมั้งนะแต่คนละเฉดสีกับ V-Cross นะครับคนละ V คนละสีกับ V-Cross นะก็สวยสวย นะ ก็สวยดีนะแต่ราคาค่อนข้างจะเอาเรื่องนะราคาเดี๋ยวไปพูดท้ายคลิปดีกว่า นะเกียร์ก็ออโต้หก speed เกียร์ธรรมดาหก speed นะยกมาจากดีมง D-MAX ทั้งหมดเลยนะครับพวกช่วงลงช่วงล่างอะไรก็ D-MAX ดีๆนี่เองนะ มีช่องแอร์มาให้นะเหมือน D-MAX เลยนะทุกอย่าง นะแตกต่างที่การดีไซน์ นะส่วนตัวก็ชอบเลยแหละนะภายในครับกับภายนอกนะไม่ชอบไฟท้ายอย่างเดียวนะครับ ไฟท้ายกับดีไซน์ด้านท้ายนะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ โดยรวมก็ชอบหมดเลยนะเครื่องยนต์ก็ชอบนะพันเก้าเออไม่ได้แรงอะไรมากมายแต่ว่า ประหยัดดีนะครับ นะ ก็กุญแจ smart key มามีมาให้ตั้งแต่รุ่น S นะ S ถึง เอส พี เลยนะ ก็จะเรียกรุ่นมันจะมีรุ่น E C S แล้วก็ เอส พี ตัว E เนี่ยอยู่ในตอนเดียวนะ มีรุ่นเดียวเท่านั้นนะตัว C นี่ก็จะเป็น ตัว แคปนะครับ ตัวแคปมีรุ่นเดียว รู้ตัวมีรุ่นเดียวนะ แล้วก็ C เอ่อแคปขับสองยกสูงนะก็มีรุ่นเดียว สี่ประตูไม่มี C นะ รู้สึกว่ามีแต่เริ่มต้นเป็น S เลยนะ ตัวกลางเลยราคาค่อนข้างแรงถ้าเป็นตัว S เนี่ยเทียบกับ D-MAX Z ได้เลยนะครับ นะ เดี๋ยวค่อยไปทำคลิปเปรียบเทียบนะ คลิปหน้าแล้วกันนะ ก็โดยรวมชอบนะชอบเลยนะ แต่ว่าไอ ไม่ชอบตรงที่ไอ segment เอ่อประเภทตอนเดียวนะ ไม่เจ้ามันไม่เน้นขายนะตอนเดียวมาด้าเนี่ย ผมมองว่ามันก็คงขายไม่ได้นะไอตัวตอนเดียวเนี่ยเพราะไม่ไม่มีไม่ค่อยมีใครใช้กันนะ แต่ว่ามันเป็น Isuzu นะ มันเป็นเอ่อร่างทรง Isuzu เนี่ยมันควรจะมีนะเครื่อง สามพัน นะตอนเดียวพอดีมีคนอาจจะฉีกนะ ไปเล่นตอนเดียวของ Mazda ก็มี นะ กระจกยังเป็นมือหมุนอยู่เลยนะตอนเดียว โอ้โหไม่ใช่ รุ่นอื่นทำเกือบดีหมดทุกค่ายทุกเอ่อทุกรุ่นเลยนะ ไม่ใช่ทุกค่าย มันจะไม่ดีอยู่สองสามรุ่นนะของ Mazda ตัวใหม่ที่ออกมาก็คือตัวสี่ประตู ตัวเตี้ยนะแม่เจ้ามึงเอากระบะตอนเดียวมาใส่นะ ก็คือเหมือนกับกระบะตอนเดียวนั่นมันตัดครึ่งให้เหลือ ให้เหลือเป็นเอ่อเอ่อกระบะสี่ประตูนะ ไม่รู้เพื่อนเพื่อนนึกภาพออกหรือเปล่านะคุณลองไปดูในเอ่อคลิปใน YouTube ที่เขาทำกันนะ โอ้โหตัวสี่ประตูอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห มีไอ้ราวเหล็กนะแล้วก็มีช่องเกี่ยวเชือกนะคืออะไรครับ ตัวกระบะ สี่ประตูนะ โอ้โห ถ้าเป็นตัวสูงนอก ผมไม่ว่าเลยนะ ตัวสูงนอกเนี่ยก็จะมีประเภทนี้อยู่แล้วนะ เป็นที่ กั้นกระจกนะ แล้วก็มีที่เกี่ยวเชือกนะฝาท้ายเป็นแบบเอ่อมือดึงสองข้างนะ ถ้าเพื่อนเพื่อนนึกภาพไม่ออกเนี่ยไปเปิดเปิดดูในเน็ตได้เลยนะมีนะ บี ที เอส สิบ Pro สี่คูณสองตัวเตี้ยนะสี่สี่ประตูนะโอ้โหอะไรของมันนะ แปลกๆนะทำ นะสงสัยมันกลัวว่าเออไปแย่งยอดขาย Isuzu แน่เลยนะไอ้พวก Isuzu เนี่ยมันขายดีนะตัวเตี้ย ขับสองเนี่ยนะมันก็เลย ใส่กระบะหายเอวเลยของมันไม่รู้มานะ <laughs> อยู่โอ้โห มันเมืองไทยนะมันไม่ใช่ต่างประเทศนะต่างประเทศเขาใช้กันแบบนั้นนะแต่เมืองไทยเนี่ยสี่ประตูนะมันต้องเรียบๆนะเหมือนเจ้าตัวยกสูงนะ เออแปลกๆดีนะ แต่ตัวแคปเนี่ยความจริงไอ้ กระบะลูกกระบะแบบนั้นนะควรจะไปใส่ในแคปซะมากกว่านะแต่แคปเนี่ยเป็นกระบะเรียบๆนะไม่มีที่มัดเชือกนะ กับที่กันกระจกด้านหลังโอ้โหอะไรของมันก็ไม่รู้เหมือนกัน ออกออกแบบมาดีนะแต่ว่า ทำรุ่นย่อยมาได้ขาดขาดเกินเกินซะเหลือเกินนะราคาก็บางรุ่นก็แพงชะมัดนะครับ ยกตัวอย่างรุ่น S นะที่ผมจะเทียบกับรุ่น Z ของ D-MAX เนี่ย โอ้โหแพงกว่า D-MAX ตั้งแปดแสนกว่านะ แปดเก้ามั้งนะเกียร์ธรรมดานะเกียร์ออโต้โอ้โหเก้าแสนไปเลย แม่เจ้านะเบาะหนังก็ยังไม่ได้นะ แต่ได้กุญแจเออมันจะมี option option บางตัวที่ก็ถือว่าดีนะที่มันให้มา ก็กุญแจ smart key นะรุ่น S ขึ้นไปได้เลยนะครับตั้ง cab ตัว cab ก็ได้นะ smart key นะเป็นปุ่มสตาร์ทนะแล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าเออใช้ได้นะไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติมั้ง นะ รู้สึกว่ามีให้นะโอ้โห บางตัวนะ ถือว่าดีนะแต่ว่าไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเนี่ยมันตัดทิ้งแล้วก็ไปใส่เบาะหนังนะเซ็นเซอร์หน้าเนี่ยตัดทิ้งแล้วไปใส่เบาะหนังยังคุ้มกว่ายังดีกว่านะ ไม่ค่อยจำเป็นนะเซ็นเซอร์หน้าเกะกะซะมากกว่านะกรณีที่ ไอ้ เข้าสวนอะไรพวกนี้นะสมมุติว่าคนจะไปนั่นนะ ก็น่ารำคาญมากกว่านะ จะใส่รุ่นท็อปๆก็ได้ แปลกๆอยู่นะ option นะ บี ที ห้าสิบ Pro ตัวใหม่เนี่ย บี ที ห้าสิบ ตัวใหม่นะไม่ใช่ Pro ไม่นะเอา Pro อีกแล้ว นะเขาน่าจะเปลี่ยนชื่อได้แล้วเป็น บี ที ห้าสิบ เอ่อเอ่อ Max ก็ได้นะอะไรสักอย่างนี่นะนะแม่ง บี ที ห้าสิบ ชื่อมันก็แปลกๆดีนะส่วนตัวก็ใช้ บี ที ห้าสิบ นะ นะก็ถือว่าผิดหวังเล็กๆนะกับการรอคอยนะดีที่เราซื้อ D-MAX นะ นะก็ต้องรอดูตัวเอ่อ minor change นะหรือว่าปรับอุปกรณ์นะดูที่ว่ามันจะปรับอะไรมั่งนะ แต่เห็นก็ว่ายอดขายก็แม่เจ้าเขาชิงเบอร์สามนะจองไว้เป็นพันคันนะโอ้โห ไม่แน่จริงไม่ได้อยู่ไม่ได้นะกับวงการกระบะเนี่ย โอเคนะพูดคุยใน D-MAX นะเรื่อง บี ที ห้าสิบ นะครับใครชอบก็ซื้อเลยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะโอเคถ้าชอบที่นี่ไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม